จริงๆแล้วฆตกก็คือ ยังอยู่ใน อี พี แรกแต่ว่าเป็น part สองต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาอธิบายกติกาให้ฟังเนาะก็คือจะมีทั้งฆตกแล้วก็มีตัว X ก็น่าจะอารมณ์เหมือน X-Men อย่างเงี้ยมาช่วยกันทำภารกิจเพราะว่าถ้าฆตกทำคนเดียวแล้วหลอกทุกคนเนี่ยจะยาก เขากำลังจะไปเอาสอพอเนี่ยมาเพื่อสแกนเปิดห้องข้างหลังโรงงานเพื่อที่จะขึ้นไปชั้นสองที่เขียนว่าห้ามคนอื่นเข้าไปนอกเหนือจากเราป่านผ่านการลำเลียงแบบสายพานน่ะก็คือสอพอนอนอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเสียงสัญญาณก็คือจะไม่มีใครรู้ในโรงงานอ๋อนี่ไม่ใช่คุกนี่คือห้องไลฟ์ที่เหมือนเราเห็นในที่ออกข่าวทีวีเลยอะของจีนอะรู้สึกว่าเมืองจีนเขาจริงจังในการไลฟ์กันจริงๆนะเพราะว่าประชากรเขาเยอะมากจนแบบว่าแค่ขายในคนที่บ้านเขาก็คือรวยแล้วอะนี่คือโรงงานไลฟ์นะคะ <laughs> ผู้ชายคนนี้ไลฟ์ขายกล้ามสามารถจับได้น่าบอกว่าเจเจอยากจับไหม <laughs>
你这练的真不错哎，
เอ้ย
这你姐姐。
มีห้องไลฟ์พี่สาวแสนหวานก็คือพี่สาวของเร่อปาในบทตอนนี้ที่รู้ก็คือพี่สาวอ่ะได้ตุยไปแล้วจากการกระโดดตึกแสดงว่าพี่สาวของเร่อปายังไม่ตุย
还活着，姐姐。
พอพูดด้วยอ่ะไม่มีการตอบสนองใดๆนะคะตอนนี้กำลังสงสัยกันอยู่ว่าตุยจริงหรือเปล่าหรือยังไงมาแล้วมาแล้วเปลี่ยนชุด เร่อปาไปบังกล้องให้เพราะว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกับหน้าอก
姐姐，
เร่อปากำลังพยายามคุยกับพี่สาว อีกห้องไลฟ์นึงอ่ะเสียงดังตะโกนขึ้นมาว่า หกคนนั้นน่ะนั่งลงหกคนนั้นน่ะมานั่งนี่ทำท่าตามฉันใครทำดีที่สุดฉันจะให้รางวัล ningge คือจอยมาก
看到你了，过来吧。
คือคือไม่ทำนะตอนนี้ทุกคนทำหมดละสุดท้ายก็ทำเลือกแล้วว่าใครทำได้เหมือนสุด แกล้งนั่นเนี่ยเรามาจับมือกันเถอะ เขาให้อะไรมาด้วยอ่ะแอบยัดจดหมายอะไรสักอย่าง พวกเราทุกคนถูกหลอกมาไลฟ์พวกคุณก็เหมือนกันถ้าผมช่วยคุณตรงๆอาจจะโดนซ้อมได้ถ้าอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้พยายามตอบโต้กับนักไลฟ์คนอื่นๆอ่าอันนี้เป็นห้องนักไลฟ์หมอแผนจีนหมอขอจับชีพจรของเจเจ <laughs> แซวหมอเหอก็คือเฮ้อแสดง ชีพจรของน้อง หมอจีนก็ให้หินมาอีกแล้วผมไม่ใช่หมอแผนจีนจริงๆปลอมตัวมา ซับเร็วมากแม่น่าสงสารพี่สาวแสนหวานแฟนคลับของฉันบอกว่าเถ้าแก่ใจร้ายไปหาสพจากข้างนอกมาสร้างภาพว่าเธอฆตก อืมก็คือไอ้เรื่องขนมไหว้พระจันทร์ที่มันมีกระแสถูกโจมตีนี่ก็เพราะว่าเหล่าป่านเนี่ยเป็นคนทำอ่าใส่ร้ายให้ติดคุกแล้วก็ปล่อยข่าวว่าโดดตึกแต่จริงๆแล้วถูกจับมาไลฟ์ก็คือตอนนี้พี่สาวแสนสวยยังมีชีวิตอยู่แต่กลายเป็นจิตไม่ปกติแล้วไม่ตอบโต้กับใครคนอื่นแล้วทุกคนอ่ะโดนบังคับให้มาไลฟ์โดยเป็น character ต่างๆเคยมีนักไลฟ์หกคนหายตัวไปแล้วก็ไม่ได้ข่าวอีกเลยถ้าดังเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีของที่นี่ถ้าเข้าไปในไลฟ์แบบจำกัดก็จะไม่ได้ออกไปข้างนอกอีกเลยหมายความว่าพวกเราก็ต้องเก่งให้มากเพื่อที่จะได้เข้าไปสู่ด่านต่อไปได้ต้องเปลี่ยนชุดด้วย ไง มาแล้วจ้าเปลี่ยนเสื้อมาแล้วจ้าวุ้นเลิศ อืมว้าวสิ คือก็หล่อดูดูหุ่นสิอุ้ยดู ningge สิอือหืออุ้ยเจ๊ก็เท่แค่ดูแต่หน้าก็คุ้มเลยวะดูดิดูดิดูดิ
哎呀，我跟都跟不上节奏。
เราจะเริ่มไลฟ์แล้วนะต้องแสดงกันให้เหมือนจริงเหมือนไลฟ์จริงๆทุกคนจะได้ส่งของขวัญมาและจะได้ดังพอดังแล้วฆตกก็จะไม่ให้เราออกไปข้างนอกเราก็จะได้สามารถเข้าไปหาเบาะแสข้างในได้ของขวัญชิ้นแรกจะตกเป็นของใครอ่าได้รับปราสาทดอกไม้ไฟ อีกลู ชุดอย่างเท่โอเคน่าจะให้ ningge เปลี่ยนเป็นร้องเพลงแทนนะ อืมเคอทำเป็นเต้นไม่เป็นที่จริงซ้อมมาปะเนี่ย
啊，到眼睛给点点。
คนดูชอบเคอเจเจียเริ่มแบบว่าแกล้งแล้วไม่มีคนเลือก
然后我已经点你啊，搞了，
อ่ายอดคนดูเริ่มขึ้นแล้วเจเจียมาแล้วของเจเจเหมือนเต้นยากสุดเลยอะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
搞了。
เกลียดเสียงเอฟเฟกต์มากเลยอะเหมือนเครื่องจักรเอียดเอียดเอียดอะไม่เป็นไรเฮ้อลูก ยืนเฉยๆก็หล่อแล้วน่ารักอารมณ์เหมือนดู Running Man จะเป็นซาวของกวางซูเลยอะอันนี้เป็นภาพจอรวมว่ามีใครกำลังไลฟ์อยู่นะสังเกตว่ามันจะมีจอหนึ่งที่แบบเป็นลายๆอ่าแล้วมีปุ่มควบคุมหน้าจอใหญ่ด้วยเดิมพันคอตกตัวจริงมีคนคอกันเหรอ งั้นเขาไลฟ์แล้วก็เห็นว่ามีคน คนตุย
观众不知道杀手
ผู้ชมไม่รู้ว่าใครเป็นคอตกแต่รู้ว่ามีคนตุยเลยต้องพนันกันคือตอนนี้เจเจถูกพนันเป็นลำดับหนึ่งว่าเป็นคอตกผู้ชมอ่ะคิดว่าเจเจอ่ะเป็นคอตกตัวจริงแล้วก็เฮียไปอ่ะเป็น X เตี้ยนทีแปลว่าลิฟต์นะคะ ไม่ได้รับรหัสจากเหลาป่านการขนส่งครั้งนี้ไม่สามารถใช้เส้นทางเดิมได้
我还以为哎
ลงทุนจริงปุ่มเริ่มการขนส่งแคปซูลถ้าไม่ระบุจุดหมายแคปซูลจะถูกส่งกลับไปมาระหว่างห้องลับกับห้องไลฟ์ชั้นสองปกติแล้วเหลาป่านจะส่งคนไปที่ไหนถ้าไม่ได้ระบุก็จะกลับมาที่เดิม อ่านไม่ทันแต่ตอนนี้เท่าแก่ตุยแล้วไม่มีใครระบุเราก็ต้องหาวิธีระบุจุดหมายส่งพวกเราไปห้องไลฟ์จำกัดอู้งงกติกาเยอะมากอันนี้ห้องลับของเหลาป่าน feedback ของผู้ชมคุมแบบ real time ได้มีปุ่มควบคุมปล่อยลมแมลงสาบแล้วก็อื่นๆเป็นเหมือนเอฟเฟกต์พบเบาะแสเพิ่มเติมแล้วเครื่องจำลองบัญชีแฮ็กมือถือของพนักงานทุกคนแล้วก็สามารถปลอมเป็นเพื่อนสนิทส่งข้อความอัตโนมัติได้หลายคนไม่รู้ได้ซ้ำว่าตัวเองเคยส่งข้อความนี้อ๋อ ที่เวลาถามตัวละครเจอมือถือกันแล้วเอามาถามแล้วตัวละครก็งงๆว่าไม่รู้นะไม่เคยส่งจริงๆแล้วเป็นแฮ็กข้อมูลมือถือส่งไปห้องไลฟ์ก็คือชั้นสองอ่ะเป็นห้องไลฟ์ทั่วไปส่วนชั้นหนึ่งอ่ะเป็นห้องไลฟ์ลับก็คือในโรงงานปะรับสมัครคนที่ไม่รู้เรื่องแอบตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็ถ่ายชีวิตพวกเขาเหมือนเป็นเหมือน variety แกล้งพวกเขาตามจำนวนเงินของรางวัลที่ได้รับเจเจกำลังเดาเรื่องว่าเนี่ยเพราะว่าเฮ่อเฮ่อไปเห็นว่าคนกำลังขนส่งอะไรอยู่ข้างนอกแล้วก็เหลาป่านก็เลยต้องการจะปิดปากเฮ่อเฮ่อแต่เฮ่อเฮ่อก็เลยปิดปากเหลาป่านคืนอะไรเงี้ย เออบอกผมไม่รู้ไอ้กติกาอะไรของการไลฟ์อะไรเลยนะ ผมรู้แค่กระบวนการขนส่งลูกกวาดอะไรเท่านั้น
已经咬上了那口，因为这是巨大的利益链。
แต่เจ๊เถียงกลับด้วยหลักฐานว่า ก็เพราะว่าคุณไปรู้เบื้องหลังในการขนส่งสินค้าที่มันเป็นห่วงโซ่อันยิ่งใหญ่ของเขา อย่ามาเสแสร้งเลย เขาหาข้อมูลจากไอ้บันทึกการเข้างานไม่ได้เนาะว่าใครเข้าเมื่อไหร่ออกเมื่อไหร่เพราะว่ามันเหมือนข้อมูลไม่สมบูรณ์ ทีนี้เขาก็เลยมาดูบันทึกการไลฟ์นะคะ ในช่วง เจ็ดแปดโมงว่ามีใครเนี่ยเข้ามาเห็นเหตุการณ์อะไรบ้าง อันนี้คือคอมเมนต์นะบอกว่าทำไมวันนี้พนักงานดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะมีเกิดอะไรขึ้นมีคนตุยเหรอ เนี่ยคอมเมนต์เถ้าแก่ตุยแล้วเน็ตดับก่อนแปดโมงไม่งั้นน่าจะได้เห็นตัวคนร้าย ตอนนี้ทุกคนน่ะพุ่งเป้าไปยังเจเจเพราะว่ามันมีช่องที่ลำเลียงอาหารใช่ไหมคะ ที่เป็นช่องลับอะจากห้องครัว เพราะฉะนั้นเจเจน่าสงสัยสุดนะตอนนี้ที่คนเดากัน ช่วงเวลาก่อเหตุคือหกโมงเช้าถึงแปดโมงสี่ผู้ต้องสงสัย ตอนนี้เธอสงสัยว่าคอตกคอเหลาป่านแล้ว เสร็จแล้วก็ส่งสพมาทางที่อยู่ในห้องครัวใช่ไหมคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะผ่านมาห้องอีกห้องนึงแล้วก็มารับสพที่อีกห้องนึงเฮียป๋ายบอกว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าระบบสแกนประตูอะเวลาเสียชีวิตอะคือเจ็ดโมงซึ่งมันจะต้องมีบันทึกเข้าออกเขาอาจจะไหลไปพร้อมกับเหลาป่าน เพราะว่าไอ้บันทึกประตูเข้าออกอะมันไม่มีไง ตอนนี้ทุกคนสงสัยว่าอาหารเช้าของเหลาป่านน่ะมีพิรุธซึ่งเวลาอาหารเช้ามามันจะเปิดจากข้างในไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนที่ไปส่งอาหารเช้าเถ้าแก่มาเอาอาหารตรงนั้น พอเปิดประตูถึงจะมีโอกาสเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นก็เลยสงสัยว่าคอตกพอเหลาป่านตอนที่เปิดช่องส่งอาหาร งั้นเวลาที่เหลาป่านมาเอาอาหารน่ะก็สำคัญอ่าในคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้อะบอกว่าเหลาป่านน่ะตุยตอนเจ็ดโมงเช้าตอนเวลาเกิดเหตุน่ะอาจจะเป็นหลังหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีเท่านั้น ซึ่งเจเจยังอยู่ในห้องอาหารตลอด มีเวลาลงมือแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น ningge บอกว่าเวลามันไม่พอนะ มันมันเร็วไปขนาดนั้นน่ะ ถ้าจะใช้สายพานส่งสอพอต้องไปจับดูว่าสายพานเนี่ยจะส่งของจากต้นทางไปปลายทางใช้เวลากี่นาทีใช่ไหมสองนาทีสี่สิบห้าวินาที ตอนนี้กำลังไล่ไทม์ไลน์กันอยู่ว่าเฮอกับเฮออยู่ห้องเดียวกันใช่ไหม เจอกันที่ห้องอาบน้ำตอนหกโมงห้าสิบแปดนาที แปรงฟงแปรงฟันอยู่ส่วนเจเจหกโมงห้าสิบเจ็ดนาทีก็กำลังจะออกไปส่งอาหารเช้า งั้นสองนาทีของสองคนน่ะเป็นไม่มีทางจะเป็นไปได้เลย ก็น่าจะตัดพวกเขาออกไปได้ เพราะว่าเวลาลงมือไม่พอ ทีนี้ก็เหลือผู้ต้องสงสัยก็คือเจเจกับเลิฟปา หรือว่ามันจะพลิก <laughs> เลิฟปาถ้าไม่ใช่ฉันก็ต้องเป็นคุณแล้วล่ะอ่ะเลิฟปาก็บอกสามนาทีไม่พอหรอกนะที่จะไปทำอะไรแบบนั้น สายพานก็สามนาทีแล้วแถมยังต้องจัดวางร่างอีก คือไอ้ห้องลับอะกับห้องอาหารส่งสายพานคือมันอยู่เหมือนคนละตึกกันใช่ไหมถ้าคอตกส่งเสร็จปุ๊บต้องวิ่งไปอีกทางนึงอย่างเงี้ยเหรอเพื่อไปเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ยากเกินไปปะวะ หรือว่ามันคือวิดีโอปลอม ningge บอก เออ มันก็เลยทำให้ไทม์ไลน์มันเพี้ยน สายพานกลายเป็นหม้อไฟ ทางเดินเป็นที่พักคุกใต้ดิน ฉากหลังในวิดีโอน่าจะถูกปรับแต่ง เขาใส่ชุดสีเขียว ที่ที่เถ้าแก่ตุยไม่ใช่ที่ที่เราพบร่าง ฉากหลังทั้งหมดก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ ถ้ามันเป็น green screen ดูกล่องตรงนี้สิ
在跳针。
โอ้ พอซูมดูจะเห็นว่าเส้นขอบของของลังอ่ะมันมีความแบบว่ากระตุกอยู่มันมีความแบบไม่เรียบเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเวลาเราทำ green screen อ่ะมันก็จะตัดเฉพาะบางส่วนของวัตถุที่มันเห็นชัดๆใช่ไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นพื้นหลังได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่วิดีโอจริงเพราะฉะนั้นจุดเกิดเหตุแรกอะอยู่ตรงไหนกันแน่งั้นเส้นทางก่อเหตุก็ไม่ถูกต้องแล้วคตกคอเท่าแก่ที่ช่องส่งอาหารหลังจากนั้นก็มีเวลาเหลือเฟือเลยที่จะทำการขนสอพอช่วงเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงห้าสิบห้าไม่มีใครเห็นกันเลยมีคนสังเกตแล้วว่าไอ้กล่องตรงนี้มันเรียงเหมือนกันเลยเป็นเจเจแน่นอนนี่เป็นจุดลงมือที่เหมาะสมที่สุดก็คือในห้องครัวเนี่ยมันมีลังที่วางเรียงกันเหมือนเหมือนลังที่เหล่าป่านอะพิงตุยทุกคนบอกว่าเธอแน่ๆเธอบอกไม่ใช่หลังตีสามครึ่งถึงหกโมงห้าสิบเจ็ดระหว่างนี้คุณทำอาหารเช้าอยู่พวกเราสามคนไม่มีทางก่อเหตุหน้าคุณได้ฉันอยากจะเน้นว่าทุกคนรู้ดีว่าฉันจะต้องเดินออกจากที่นี่ไปส่งอาหารตอนหกโมงห้าสิบเจ็ดแล้วเขาสลบยังไงเออในน้ำเชื่อมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทุกคนขอดูหน่อยเทถังน้ำเชื่อมออกแล้วก็พบว่ามีมือถืออีกแล้วจ้ะระบบปฏิบัติการทั้งสองสามารถตั้งค่าหน้าจอแยกกันได้เมื่อใส่รหัสผ่านระบบจะเข้าสู่การสอดคล้องกันที่ขวดเขียนว่าสเปรย์หลับสนิทชนิดแรงคือทำให้ถูกสลบเมื่อสูดดมเข้าไปจะเข้าสู่ภาวะหลับลึกทันทีอย่างน้อยก็คือหกชั่วโมงเป็นของเหลวไม่มีสีถ้าถ้าสัมผัสกับสีผนังภายในหนึ่งชั่วโมงจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงตรงนี้พบร่องรอยสีม่วงบนผนังว้าหลักฐานทุกอย่างมัดตัวแบบเจเจมากคือกำลังแสดงว่าถ้าผมเป็นเหล่าป่านแล้วมารับอาหารตรงนี้เขาจะต้องโดนพ่นแถวๆนี้แน่เลยเปิดออกก็เข้าสู่อีกระบบหนึ่งมีแอปที่ชื่อว่าผู้ช่วยฉากเขียวในนี้มีแกลเลอรี่ข้างในอ่ะมีภาพสถานที่เกิดเหตุที่เขาแบบเตรียมไว้เขาแค่จับเท่าแก่ใช้ฉากสีเขียวตัดออกมาแล้วก็เอาคนไปใส่แค่นั้นเราทั้งสี่คนมีโอกาสทั้งหมดแต่ตอนนี้หลักฐานชี้มาที่เจียเจียมากเกินไปเฮ้อเฮ้อก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าไม่น่าจะใช่เพราะมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่าอ่ะหลักฐานที่ได้ก็คือสเปรย์มือถือกล่องที่วางฉากสีเขียวอ่ะทุกคนกำลังมาวิเคราะห์กันคือเฮ้อเฮ้อกำลังจะบอกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่น่าสงสัยน้อยเพราะว่าไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะจะเดินไปไหนไทม์ไลน์ตรงไหนแค่เดินออกมาเจอกันแต่ทุกคนอย่างเจเจเนี่ยมีเวลาที่ต้องส่งอาหารตอนเจ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยชัดเจนคตกต้องรู้สิ่งที่แบบเป็นสภาพแวดล้อมในโรงงานทั้งหมดรู้เรื่องบริษัทมีไลฟ์มีฉากสีเขียวเขาน่าจะรู้ทั้งหมดซึ่งทุกคนบอกว่าเฮ้อเฮ้อมีโอกาสที่จะรู้พวกฉากไลฟ์มากที่สุดเพราะว่าเฮ้อเฮ้อก็ทำการไลฟ์ตุนของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะไปขายต่อเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนสงสัยเฮ้อเฮ้อทำไมเหรอเฮียไปบอกเพราะว่าตอนเช้าผมไปเข้าห้องน้ำตอนห้าสิบห้านาทีผมล้างหน้าประมาณสามนาทีพอออกมาก็เจอเขาที่ทางเดินเขาเดินตรงไปผมไม่ได้ดูเลยอืมทุกคนก็เลยบอกว่าเจอกันที่หน้าห้องน้ำก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเข้าห้องน้ำเพราะว่าเจอกันแล้วก็ต่างคนต่างไปแล้วกลับเข้าไปที่ห้องในเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีเจอเฮ่ออีกครั้งในเวลาสิบสองนาทีก็ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนก็คือเฮ่อก่อปูนอะหายไปจากสายตา ประมาณ สิบสอง นาที คือไม่รู้ว่าอยู่ในห้องน้ำจริงหรือเปล่า ผมบอกให้นะในฐานะ roommate พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณ ผมรู้คร่าวๆ พอคุณใกล้เสร็จผมก็ออกมาแล้ว ผมจะไปแปรงฟันล้างหน้าเสร็จก็กลับมากินข้าวเช้านี่คือเหตุผล แต่ก็คือบอกว่าผมล้างหน้าสามนาทีแต่คุณล้างหน้าตั้งสิบสองนาทีนะเฮียไปบอกว่าเขารักสะอาดไง เคล็ดลับของคนหล่อ ผมชอบเซลฟี่ ต้องถ่ายรูปให้เสร็จก่อน ส่งให้เลิกปาก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นได้ ผมอยากอวดกล้ามเจเจบอกงั้นเอาเซลฟี่มาดูซิ ถ้าไม่มีรูปเท่ากับว่าให้การเท็จ เธอบอกว่าถ้าฆาตกรจะลงมือใช่ไหมคะ ต้องรู้ว่าเหลาป่านจะออกมาเวลาไหน ซึ่งคนที่น่าจะรู้มากที่สุดก็คือเจเจ ส่วนเจเจบอกว่าในใจเจคิดว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเล่อปาหกโมงห้าสิบเจ็ดเจกำลังส่งข้าวให้ทุกคนอยู่ ตอนนั้นคือมีสามคนที่เป็นพยาน คือคนรับข้าวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังจะโหวตกันแล้วใช่ไหมว่าใครน่าสงสัย ระหว่างสองคนนี้แหละ ningge บอกว่ารู้ที่มาของโรงงานลูกกวาดว่ามันไม่ใช่โรงงานปกติ ก็เลยสงสัยเฮ่อเฮ่อที่สุด โหวตใครไม่รู้แล้ว แต่รู้ว่า ningge โหวตเฮ่อเฮ่อ
八分糖
ส่วนเจ้ปักใจว่าเป็นเล่อปา เพราะว่าแรงจูงใจน่าจะสูงสุดเพราะว่าเป็นพี่สาว
还是觉得他的嫌疑可能会最大。
บรรดาผู้ต้องสงสัยมีสามคนได้รับคะแนนโหวตมีคนนึงได้สองคะแนนแล้วก็อีกสองคนได้คนละคะแนน
票。
นอกจากนี้ยังมีคนนึงมีสี่คะแนน เฮียไปใช้การ์ดโหวตสองคนประกาศคนที่ได้ศูนย์คะแนนก่อนนั่นก็คือ
星空的玩家是柯安泰，
เคอเฝ้ามอง อ่า เคอรอดและ
获得两票的玩家是
คนที่ได้สองคะแนนคือ
各一八
อ๋อ
啊，
เฮ้อเฮ้อได้สองคะแนนโหวตส่วนใครได้สี่คะแนนกันแน่ระหว่างเจเจหรือว่าเร่อปา
我四票。
คนที่ได้สี่คะแนนคือ
金汤勺。
เจเจเอาเริ่มสงสัยในคะแนนโหวตแล้ว เฮ้อเฮ้อโหวตเจเจ เฮียโหวตเจสองคะแนนไปเลยจ้ะ อ่า เร่อปาก็โหวตให้เจเจ เคอโหวตให้เฮ้อเฮ้ออ่า ต่อไปจะประกาศทุกคนว่าสามารถล็อกฆาตกรได้สำเร็จไหม
大家是否锁定成功了？失败。
เฮ้ย ล้มเหลว ก็คือเจเจได้ผลโหวตมากสุดใช่ไหมทุกคนคิดว่าเจเจเป็นแน่ๆแต่ตอนนี้คือไม่ใช่ ล้มเหลวเพราะเจติดเล่นไป ทุกคนไม่คิดว่าเป็นเจหมดเลย จริงๆแล้วฆาตกรก็คือ
八分糖。
เล่อปาจริงๆด้วย สัปดาห์นี้มี X หรือไม่แล้วก็ใครเป็น X อ๋อเฮียปายเป็น X เหรอ หลักฐานสำคัญที่พลาดไปก็คืออยู่ใต้สายพานรูปวงแหวนของเร่อปามีลูกกวาดเปื้อนเลือดติดอยู่เม็ดหนึ่งตอนทำงานบาดเจ็บได้โดยไม่ตั้งใจ
证据就是在八分糖的环形传送带下面带血的糖果。这个带血糖果，染血糖果不小心掉入糖锅中，被打包装进了
เพราะฉะนั้นลูกกวาดที่หล่นลงไป ก็จะถูกแพ็คขึ้นรถ ต่อมาไม่กี่วันลูกกวาดก็กลับมาถึงมือเร่อปาอีกครั้งผ่านสายพานทำให้เร่อปารู้ถึงการผลิตของโรงงานว่าเป็นแค่เรื่องหลอกลวง
个传送带，回到了八分糖。这样八分糖意识到抢生产糖果的事情是一个假。杀戮直播即将开始。
ฆาตกรในไลฟ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ยังไม่จบอีกอะ เดี๋ยวรอตอนต่อไป